สวัสดีครับ ผมเชฟขวัญนะครับ จากช่อง YouTube เชฟขวัญ engichef นะครับ ก็นี่มีคนขอเข้ามานะครับ ว่าอยากจะให้สอนทำ ขนมเนื้อนวลแบบนี้นี่แพ็คกล่องสวยงาม เดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้กันครับ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับ รสชาติอร่อยมากๆ ลงตัว และเดี๋ยวท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการที่นำไข่แดงเค็มนะครับ มาอบให้สุกก่อน ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ 120 องศานะครับสำหรับตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ประมาณ 5 นาทีครับ ไข่แดงเค็มที่เราอบสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็น 4 ส่วนนะครับ สวยงาม ต่อไปเราจะมาผสมแป้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งเค้กครับ แป้งข้าวโพด แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือป่น น้ำตาลทรายป่นนะครับ เดี๋ยวเราร่อน คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ผมจะใส่เป็นน้ำมันรำข้าว เราค่อยๆใส่ไปนะครับ ผสมจนแป้งสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับ นี่นะครับ เราลองนำมาปั้นนะครับ ก็สามารถปั้นได้แบบนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้ละ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักก้อนละ 19 กรัมนะครับ ไม่ต้องปั้นสวยนะ เราแค่แบ่งแป้งไว้เฉยๆ เดี๋ยวเราจะไปห่อไข่เค็มนะครับ ประมาณ 19 กรัม ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แค่ให้มันเป็นก้อนๆไว้แบบนี้แหละ ต่อไปเราจะมาปั้นกันเลยนะครับ อันนี้แป้งที่เรารอไว้นะครับ เราก็แผ่ออกมานะครับ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับนำไข่เค็มนะครับ มาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการห่อเลย ห่อให้มิดเลยนะครับ ก็จะเป็นลูกกลมๆลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวางเรียงไว้ในถาดนะครับ เวลาวางในถาดก็ให้ห่างกันนิดนึงนะครับเพราะเวลาอบเดี๋ยวตัวขนมเนี่ยเราจะขยายตัวอีกนิดนึงนะครับในกรณีที่แป้งผสมน้ำมันน้อยไปนะครับเราก็มีวิธีการแก้นะก็คือนำมาจุ่มกับน้ำมันนะครับแล้วก็นวดใหม่นะครับหรือเราจะผสมน้ำมันเข้าไปก่อนที่จะแบ่งแป้งก็ได้เหมือนกัน หลังจากปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบกันเลยนะครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ 150 องศาไฟล่างบนพัดลมรอบแรกอบ 10 นาทีครับ ใส่นมลงไปนะครับ จากนั้นก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะนำไข่แดงนี้นะครับไปทาที่ขนมเนื้อนวลนะครับ ตอนนี้ผมอบมาครบ 10 นาทีแล้วนะครับรอบแรกเดี๋ยวเรานำออกมาเพื่อจะมาทาไข่แดงนะครับไข่แดงที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทาบนผิวด้านบนนะครับให้สังเกตนะถ้าแป้งตัวไหนที่มันน้ำมันน้อยเกินไปนะครับเห็นไหมฮะมันจะเกิดรอยแตกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทาเลย เดี๋ยวเราก็จะอบต่อรอบ2นะครับ150 องศาไฟล่างบนพัดลมนะครับ5 นาทีครับ เดี๋ยวเรานำออกจากถาดนะครับไว้บนตะแกรงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแพ็คกันนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นกล่องลักษณะนี้นะ กล่องเหลี่ยมขนาด 420 ml นะครับ รหัสตัวนี้เป็น 1866 นะครับ นี่นะครับ ได้ประมาณ 9 ชิ้นนะครับ ได้ประมาณ 9 ชิ้น ฝารุ่นนี้จะเป็นฝาสีทองแบบนี้นะครับ ก็ปิดเข้าไป ก็จะได้ประมาณ อันนี้ก็จะประมาณสัก 9 ชิ้นนะครับ เต็มกระปุกพอดีนะ แล้วก็ ติดสติกเกอร์นะครับ แบรนด์ของเราตรงนี้เลย นี่สวยงาม ก็จะมีเป็นกล่องกลมด้วยนะครับ ตัวนี้รหัส 1661 ครับ อันนี้เป็น 450 ml นะครับ กล่องรุ่นนี้น่าจะได้แค่8ชิ้นเองนะครับ เพราะว่ามันไม่ลงตัวนะครับอันนี้ปิดแล้วก็ติดนะครับ อันนี้เราก็จะติดสติกเกอร์นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมก็ลองแพ็คให้ดูนะครับ2แบบนะกระปุกเหลี่ยมนะครับกับกระปุกกลมนะ รสชาติอร่อยไหมต้องชิมนี่ เหลือไว้3ชิ้นไว้ชิมเองนะครับ สีสันน่ากินมากๆ ดู ฟินมาก ตัวแป้งนะครับมีความกรอบร่วนหอมนะครับรสชาติหวานมีเค็มน้อยๆนะครับแต่พอเวลากัดมาเจอกับไข่เค็มเนี่ยหวานตัดเค็ม รสชาติแบบเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยนะครับเวลาที่เราผสมแป้งนะครับผสมน้ำมันเข้าไปเนี่ยปริมาณน้ำมันที่เหมาะสมนะครับเวลาที่ปั้นเนี่ยเราก็จะได้เนื้อของตัวขนมเนี่ยที่มีความเนียนแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดปริมาณน้ำมันน้อยเกินไปเนี่ย ปั้นแล้วมันจะแตกนะครับปั้นยากนะแล้วก็ไข่เค็มเนี่ยแนะนำว่าให้เอาไปอบหรือนึ่งก่อนก็ได้นะครับให้สุกก่อนเพราะว่ามันจะช่วยในการที่ลดกลิ่นคาวของตัวไข่เค็มได้นะครับไข่ที่เวลาที่เราไปซื้อเนี่ยมันจะมีไข่เหลืองกับไข่แดงเนาะผมเลือกสีแดงเวลาทาออกมาก็สีสวยดีนะครับแต่ใครที่ชอบสีเหลืองใช้ไข่เหลืองก็ได้นะครับไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับท้ายคลิปนี้นะครับเรามาคำนวณต้นทุนของขนมเนื้อนวลไส้ไข่เค็มกันนะครับขนมเนื้อนวลไส้ไข่เค็มกันนะครับแป้งที่เราใช้จะใช้แป้ง3ตัวนะครับจะเป็นแป้งเค้กแป้งอเนกประสงค์แล้วแป้งข้าวโพดนะครับผสมให้จับตัวกันด้วยน้ำมันรำข้าวนะแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลป่นและเกลือเราใช้ไข่แดงนะครับสำหรับในการทาที่ผิวด้านบนเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ ไส้จะเป็นไส้ไข่แดงเค็มมีนมสดจืดนะครับผสมกับไข่แดงนะครับที่ใช้ในการทาตัวขนมของเราแพคเกจจิ้งที่เราใช้จะเป็นกระปุกรหัส RW1866 ขนาด 420 มิลลิลิตรนะครับแล้วผมก็ติดสติกเกอร์ของร้านเราไปด้วยนะครับวัตถุดิบทุกตัวผมก็จะใส่ค่ายิวไปนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับจะมีค่าเผื่ออื่นๆอีก 10% นะครับค่าเผื่ออื่นจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์นะครับหรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปสูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณนะครับ54 ชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยผมชั่งน้ำหนักประมาณ 19 กรัมนะครับเวลาแพ็คใส่กระปุกเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสัก 9 ชิ้นนะครับก็จะได้ 6 กระปุกต้นทุนต่อกระปุกเนี่ยอยู่ที่ 36.91 บาทนะครับมาดูราคาขายกันหน่อยสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 73 บาท 81 สตางค์ผมขาย 75 บาทนะครับก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณสัก 38 บาท 9 สตางค์นะครับถ้าเกิดต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ล่ะนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 105 บาท 45 สตางค์ขายกระปุกละ 105 บาทก็ได้นะครับลองดูขายปุกละ 105 บาท ก็จะได้กำไรนะครับ 68 บาท 9 สตางค์ก็แน่นอนราคานี้นะครับก็เหมาะสำหรับขายตามร้านคาเฟ่เก๋ๆนะครับร้านเบเกอรี่นะครับลองเลือกดูนะครับว่าเราจะขายที่ตลาดไหนหรือร้านแบบไหนนะครับก็ถ้าเกิดเป็นร้านที่ไม่หรูมากก็ให้ต้นทุนอยู่ที่สักประมาณ 50% ก็ขายกระปุกละ 70 กว่าบาทได้นะครับเมนูนี้นะครับ request มาจาก FC Page นะครับก็เลยวันนี้ได้ทำให้ดูแล้วนะครับสอนวิธีการทำสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายๆรสชาติลงตัวอร่อยมากๆใครที่ลองทำแล้วนะครับผลออกมาเป็นยังไงส่งการบ้านที่กลุ่มเชฟขวัญสอนสร้างอาชีพด้วยนะครับ